จีเอ็มแอล เอ็กซิบิชั่น เตรียมจัดงาน DronTech Asia 2024 งานนิทรรศการและการประชุมระดับนานาชาติครั้งแรกในประเทศไทย ที่เกี่ยวข้องกับโดรนและเทคโนโลยี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการบินพลเรือน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้า สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ สมาคมอากาศยานไร้คนขับแห่งประเทศไทย และอีกหลายหน่วยงานภาครัฐ
ก็เป็นการแสดง โดรนที่ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ รวมเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับโดรนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โดรนที่จะทำ ภารกิจต่างๆหลายอย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่าขณะนี้ เราได้พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เราประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการที่จะจัดงานโดรน เพื่อ ประชาชนจะได้มาสัมผัสนะครับ
DronTech Asia 2024 จะเป็นเวทีแสดงศักยภาพและความเป็นผู้นำที่สำคัญของอุตสาหกรรมโดรนที่กำลังเติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ งานในครั้งนี้จะสร้างโอกาสให้แก่ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมโดรนและเทคโนโลยีทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งได้พบกับผู้ใช้งานเทคโนโลยีโดรนโดยตรง เพื่อสร้างความร่วมมือและต่อยอดพัฒนาอุตสาหกรรมโดรนต่อไป